สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าทุกท่าน เคยไหมคะ ที่ตื่นมาแล้วรู้สึกสมองตื้อ นึกชื่อลูกหลานไม่ออก เชื่อไหมคะว่า น้ำแก้วสุดท้ายที่ท่านดื่มก่อนนอน อาจกำลังทำลายความจำของท่านโดยไม่รู้ตัว ในฐานะหมอ หมอเห็นคนไข้วัย หกสิบเจ็ด ปี กู้คืนความจำได้เพียงแค่เปลี่ยนเครื่องดื่มวันนี้หมอจะเปิดเผย ห้า น้ำดื่มล้างสมองที่หาได้ในครัว ถ้าท่านไม่อยากให้ความทรงจำเลือนหาย พิมพ์คำว่า ใช่ บอกหมอข้างล่าง แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สูตรที่หนึ่ง นมขมิ้นสีทอง ข้อผิดพลาดแรกที่หลายท่านทำกันจนชิน คือการดื่มนมวัว หรือที่ร้ายกว่านั้นคือนมข้นหวานผสมน้ำร้อนก่อนเข้านอน ใช่ไหมคะ เรามักคิดว่ามันช่วยให้อุ่นท้องและหลับสบาย แต่ความจริงแล้ว น้ำตาลและนมวัวมักจะทำให้เกิดเสมหะ และกระตุ้นการอักเสบในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว ทีนี้มาดูความมหัศจรรย์ทางวิทยาศาสตร์กันค่ะ ในครัวไทยของเรามีสมุนไพรวิเศษอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือขมิ้นชัน สารสีเหลือง ในขมิ้นที่เรียกว่าเคอร์คูมินนั้นไม่ได้มีดีแค่แก้ปวดท้องนะคะ แต่มันเป็นสารต้านการอักเสบที่ทรงพลังที่สุดชนิดหนึ่ง ทำไมมันถึงสำคัญกับสมองนัก หมอจะอธิบายให้ฟังง่ายๆค่ะ ปกติแล้วสมองของเราจะมีกำแพงกั้นเลือดและสมอง เปรียบเสมือนป้อมปราการที่แข็งแกร่งมาก คอยกั้นไม่ให้สารแปลกปลอมเข้าไปได้ ยาหลายชนิดก็เจาะไม่เข้า แต่เจ้าเคอร์คูมินนี่เก่งมากค่ะ มันเป็นหนึ่งในสารน้อยชนิดที่สามารถทะลุกำแพงนี้เข้าไปได้ เพื่อเข้าไปทำความสะอาดคราบโปรตีนหรือตะกอนที่เกาะอยู่ในสมอง ซึ่งเจ้าตะกอนพวกนี้แหละค่ะ คือต้นเหตุของโรคอัลไซเมอร์ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ถ้าท่านตื่นมาแล้วรู้สึกหัวหนักๆ มึนๆ ไม่สดใส นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าสมองของท่านกำลังอักเสบอยู่ค่ะ งานวิจัยจากวารสารโรคอัลไซเมอร์ ยืนยันแล้วว่าการได้รับเคอร์คูมินเป็นประจำ จะช่วยลดคราบตะกอนเหล่านี้ได้จริง นี่คือสิ่งที่คุณครูมาลีคนไข้ของหมอเปลี่ยนเป็นอย่างแรกเลยค่ะ จากเดิมที่ท่านชอบดื่มกาแฟใส่นมข้นหวานตอนหัวค่ำ หมอให้ท่านเปลี่ยนมาดื่มสูตรนี้แทนแล้วอาการมึนงงตอนเช้าก็หายไป วิธีทำก็ง่ายแสนง่ายค่ะ หมออยากให้ท่านจำสูตรนี้ไว้ให้แม่นเลยนะคะ ให้ใช้ผงขมิ้นชันหนึ่งช้อนชาผสมกับนมธัญพืช อุ่นๆจะเป็นนมถั่วเหลืองหรือนมอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ หลีกเลี่ยงนมวัวนะคะ แต่เคล็ดลับสำคัญที่สุดที่หมอต้องย้ำเลยก็คือ ท่านต้องใส่พริกไทยดำป่นลงไปนิดหน่อยด้วยค่ะ ทำไมต้องใส่พริกไทยดำ เพราะถ้าทานขมิ้นอย่างเดียว ร่างกายจะดูดซึมแทบไม่ได้เลยค่ะ แต่พริกไทยดำจะช่วยเปิดประตูให้ร่างกายดูดซึมขมิ้นได้ดีขึ้นถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ จำไว้นะคะ ขมิ้นต้องคู่กับพริกไทยเสมอ นอกจากจะช่วยล้างสมองแล้ว นมอุ่นๆ ยังมีสารทริปโตเฟนที่จะช่วยกล่อมให้ท่านหลับลึก และหลับสบายตลอดคืนอีกด้วยค่ะ ลองทำดื่มคืนนี้เลยนะคะ แล้วท่านจะตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกที่เปลี่ยนไป สูตรที่สอง น้ำเชอร์รี่ทาร์ตหรือน้ำเชอร์รี่รสเปรี้ยว ปัญหาใหญ่ที่สุดที่พรากความทรงจำไปจากผู้สูงวัย ไม่ใช่แค่เรื่องอายุนะคะ แต่มันคือการนอนไม่หลับ เคยเป็นไหมคะ ที่ล้มตัวลงนอนแล้ว แต่ตายังใสแจ๋ว พลิกตัวไปพลิกตัวมาจนไก่ขัน หรือบางทีหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็นอนต่อไม่ได้ ความทรมานนี้ไม่ได้ทำให้แค่เพลียกายนะคะ แต่มันกำลังทำร้ายสมองอย่างรุนแรง ในฐานะหมอ หมอต้องขออธิบายให้เห็นภาพชัดเจนค่ะ ช่วงเวลาที่สมองของเราจะทำการซักฟอกและชำระล้างขยะที่เป็นพิษออกไปนั้น จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าสู่ภาวะหลับลึกเท่านั้น ถ้าท่านนอนหลับๆตื่นๆ รถเก็บขยะในสมองก็จะทำงานไม่ได้ ขยะเหล่านั้นก็จะตกค้าง และกลายเป็นตะกอนทับถมกันจนทำลายเซลล์ประสาทในที่สุด แต่ธรรมชาติได้มอบทางออกที่แสนวิเศษไว้ให้เราแล้วค่ะ นั่นคือเชอร์รี่ทาร์ตหรือเชอร์รี่ ชนิดที่มีรสเปรี้ยว ผลไม้ชนิดนี้เป็นหนึ่งในอาหารไม่กี่อย่างบนโลกที่มีเมลาโทนิน ตามธรรมชาติในปริมาณที่สูงมาก ทำไมสิ่งนี้ถึงจำเป็นสำหรับคนวัยเรา เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายจะผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนช่วยให้นอนหลับได้น้อยลงเรื่อยๆ เหมือนนาฬิกาชีวิตของเรามันเดินเพี้ยนไป เชอร์รี่รสเปรี้ยวจะเข้าไปช่วยไขลานนาฬิกานี้ใหม่ ช่วยให้ท่านหลับได้ลึกขึ้น และนานพอที่สมองจะทำความสะอาดตัวเองจนหมดจด นอกจากเรื่องการนอนแล้ว เชอร์รี่เปรี้ยวยังมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเปรียบเสมือนหน่วยดับเพลิงที่คอยดับไฟแห่งการอักเสบในสมอง หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เรื่องนี้ชัดเจนมากค่ะ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrient เมื่อปี สองพันสิบแปด ระบุว่าผู้สูงอายุที่ดื่มน้ำเชอร์รี่เปรี้ยวเป็นประจำต่อเนื่อง สาม เดือน มีระดับการอักเสบในสมองลดลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้มีความหมายมหาศาลต่อการป้องกันโรคสมองเสื่อมนะคะ ลองนึกถึงคุณลุงสมชาย คนไข้คนหนึ่งของหมอดูสิคะ แกเคยติดยานอนหลับมาเป็นสิบปี ตื่นมาก็มึนงง เดินเซ ทรงตัวไม่ดี แต่พอแกตัดสินใจหักดิบเลิกยา แล้วหันมาจิบน้ำเชอร์รี่อุ่นๆก่อนนอน ร่างกายแกก็ค่อยๆปรับตัว จนตอนนี้แกหลับได้เองตามธรรมชาติ หน้าตาแกสดใสขึ้นมาก เหมือนได้ชีวิตใหม่เลยค่ะ ดังนั้นหมอขอแนะนำให้ท่านลองดูนะคะ เลิกพึ่งยานอนหลับถ้าไม่จำเป็น แล้วหันมาใช้วิธีธรรมชาติ วิธีทำก็ง่ายมากค่ะ ให้ท่านหาเชอร์รี่ทาร์ตชนิดอบแห้ง สักสองช้อนโต๊ะนำมาแช่ในน้ำร้อนทิ้งไว้ประมาณสิบนาที เหมือนเราชงชานั่นแหละค่ะ หรือถ้าใครสะดวกจะซื้อน้ำเชอร์รี่สกัดเข้มข้นมาดื่มก็ได้ แต่ต้องระวังให้เลือกแบบไม่เติมน้ำตาลเท่านั้นนะคะ ให้ดื่มแก้วนี้ประมาณ สามสิบ นาที ก่อนเข้านอนรสชาติจะออกเปรี้ยวนิดๆ หวานหน่อยๆ ดื่มง่ายและสดชื่นกว่าขมิ้นชันมากสำหรับบางท่าน นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพื่อแลกกับการตื่นมาในเช้าวันใหม่ พร้อมกับสมองที่ปลอดโปร่งและความจำที่แจ่มชัดค่ะ สูตรที่สาม น้ำขิงผสมอบเชย ปัญหาที่น่ากลัวมากสำหรับผู้สูงวัยอย่างเราเนี่ยคืออาการ มือเท้าเย็นเฉียบ แม้จะห่มผ้าหนาแค่ไหนก็ไม่อุ่น นั่นไม่ใช่เพราะอากาศหนาวหรอกนะคะ แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าเลือดลมเดินไม่สะดวก และถ้าเลือดไปเลี้ยงมือเท้ายังยาก ท่านคิดว่าเลือดจะขึ้นไปเลี้ยงสมองที่อยู่จุดสูงสุดของร่างกายได้ดีแค่ไหนคะ ถ้าสมองขาดเลือดก็เหมือนต้นไม้ขาดน้ำ มันจะค่อยๆเหี่ยวเฉาและตายไป นี่แหละค่ะ คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงเริ่มหลงหลงลืมลืมและคิดอะไรช้าลง แต่โชคดีที่คนไทยเรามีสมุนไพรคู่ครัวที่วิเศษสุดๆ นั่นคือ ขิงและอบเชยค่ะ เมื่อสองสิ่งนี้มารวมพลังกัน มันไม่ได้แค่ช่วยขับลมนะคะ แต่มันคือเครื่องปั๊มหัวใจให้กับสมองของเรา วิทยาศาสตร์บอกเราว่าขิงมีฤทธิ์ช่วยขยายหลอดเลือดทำให้การไหลเวียนของเลือดในสมองเพิ่มขึ้นได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปรียบเหมือนเราไปขยายถนนให้กว้างขึ้น รถส่งของ หรือเลือดที่ขนออกซิเจนและสารอาหาร ก็จะวิ่งขึ้นไปเลี้ยงเซลล์สมองได้ชิวเลยค่ะ ส่วนอบเชย หรือที่บ้านเราเรียกไม้อบเชย นั้นมีคุณสมบัติที่น่าทึ่งยิ่งกว่า หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เริ่มเรียกโรคอัลไซเมอร์ว่าเบาหวาน ชนิดที่ สาม นั่นหมายความว่าถ้าน้ำตาลในเลือดท่านสูง สมองของท่านก็จะพังเร็วขึ้น แต่อบเชยนี่แหละค่ะ คือฮีโร่ที่จะมาช่วยคุมระดับน้ำตาล ป้องกันภาวะดื้ออินซูลินในสมอง ไม่ให้สมองของเราหวานจนเน่า ลองดูอาการของคุณยายสมศรี เพื่อนบ้านของหมอสิคะ แกชอบบ่นว่าเวียนหัว หน้ามืดบ่อยๆ หมอเลยแนะนำสูตรน้ำขิงผสมอบเชยให้แกดื่ม ผ่านไปไม่ถึงเดือน แกเดินมาบอกหมอด้วยรอยยิ้มเลยค่ะว่า หมอจ๊ะ เดี๋ยวนี้ยายไม่หน้ามืดแล้วนะ สมองมันโล่ง โปร่งสบายอย่างบอกไม่ถูก แล้วถ้าท่านอยากลองบ้าง ต้องทำยังไง ง่ายนิดเดียวค่ะ ให้ท่านนำขิงแก่สดๆ มาหั่นเป็นแว่น ต้ม พร้อมกับอบเชยแท่ง สักครึ่งแท่ง ในน้ำเดือดประมาณ สิบ นาที กลิ่นหอมของมันจะช่วยให้ท่านผ่อนคลายทันที เคล็ดลับคือห้ามใส่น้ำตาลเด็ดขาดนะคะ ให้ดื่มอุ่นๆ ค่อยๆจิบไปเรื่อยๆ ความอบอุ่นจะแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ขึ้นไปถึงสมองเลยทีเดียวค่ะ ก่อนที่เราจะไปต่อ หมออยากถามท่านนิดนึงค่ะ ว่าท่านเคยลองเอาขิงมาต้มรวมกับอบเชยแบบนี้บ้างหรือยัง ถ้าเคยแล้ว หรือแค่นึกภาพตาม ก็รู้สึกอุ่นท้องแล้ว ช่วยพิมพ์คำว่าอบอุ่น ลงในคอมเมนต์ให้หมอชื่นใจหน่อยนะคะ หมออยากเห็นคอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นจากทุกท่านค่ะ สูตรที่ สี่ โกโก้บริสุทธิ์ ข้อนี้เป็นเรื่องที่หลายท่านเข้าใจผิดกันมากที่สุดเลยค่ะ พอหมอพูดถึงโกโก้หรือช็อกโกแลต หลายท่านอาจจะรีบส่ายหน้า แล้วบอกว่า หมอจะให้กินขนมหวานก่อนนอนเหรอ เดี๋ยวเบาหวานก็ขึ้น เดี๋ยวก็อ้วนกันพอดี ใช่ไหมคะ หมอเข้าใจความกังวลนี้ดีค่ะ เพราะภาพจำของพวกเราที่มีต่อเครื่องดื่มชนิดนี้ มักจะมาคู่กับน้ำตาลทรายกระสอบใหญ่ และนมข้นหวานที่แสนจะมันย่อง แต่หมออยากให้ท่านลบภาพนั้นทิ้งไปก่อนนะคะ วันนี้หมอไม่ได้มาแนะนำขนมหวาน แต่หมอกำลังพูดถึงโกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ปราศจากน้ำตาล ซึ่งนี่แหละค่ะ คือยาอายุวัฒนะสีดำที่ธรรมชาติซ่อนไว้ มาทำความเข้าใจกันในเชิงลึกนะคะ ว่าทำไมเจ้าผงสีน้ำตาลขมๆนี้ ถึงกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่สำหรับสมองคนแก่ ในโกโก้แท้มีสารมหัศจรรย์กลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์เนี่ยอยู่เยอะมากค่ะ แต่สิ่งที่เจ๋งที่สุดคือมันมีความสามารถในการกระตุ้นให้สมองของเราสร้างโปรตีนชนิดพิเศษที่ชื่อว่า บี ดี เอ็น เอฟ เจ้าโปรตีน บี ดี เอ็น เอฟ นี้สำคัญอย่างไร ให้ท่านลองจินตนาการว่าสมองของท่านเหมือนกับสวนดอกไม้ค่ะ เมื่อเราแก่ตัวลง ดินในสวนก็เริ่มแห้งแล้ง ต้นไม้หรือเซลล์สมองก็เริ่มเหี่ยวเฉา และไม่มีต้นใหม่งอกขึ้นมาทดแทน แต่เจ้าโปรตีนตัวนี้มันทำหน้าที่เหมือนปุ๋ยชั้นดี ที่จะคอยเร่งให้เมล็ดพันธุ์แห่งความทรงจำงอกงามขึ้นมาใหม่ และช่วยซ่อมแซมกิ่งก้านสาขาของเซลล์ประสาทที่เสียหาย ให้กลับมาเชื่อมต่อกันได้แข็งแรงอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องที่หมอพูดลอยๆนะคะ มีงานวิจัยที่น่าทึ่งจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย สหรัฐอเมริกา ได้ทำการทดลองกับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปี ผลลัพธ์ที่ได้ทำเอาวงการแพทย์ตะลึงเลยค่ะ เพราะผู้ที่ดื่มโกโก้ที่มีฟลาโวนอยด์สูงติดต่อกันนาน สิบสอง สัปดาห์ มีความจำดีขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ดื่ม ลองนึกภาพดูสิคะ ว่าถ้าความจำของท่านย้อนวัยกลับไปได้ดีขึ้นขนาดนั้น ท่านจะมีความสุขแค่ไหน หมอนึกถึงคุณตาวิชัยคนไข้ท่านหนึ่ง แกเป็นคนชอบอ่านหนังสือมาก แต่พักหลังแกเริ่มบ่นว่าอ่านหน้าต่อไปก็ลืมหน้าก่อนหน้าแล้ว มันทำให้แกท้อใจจนไม่อยากหยิบหนังสือมาอ่านอีก หมอเลยแนะนำให้แกเปลี่ยนจากกาแฟยามบ่าย มาเป็นโกโก้ร้อนสูตรเข้มข้นแทน ไม่น่าเชื่อค่ะ ผ่านไปสามเดือน แกกลับมาเล่าให้หมอฟังด้วยแววตาเป็นประกายว่าหมอครับ เดี๋ยวนี้ผมอ่านหนังสือจบเป็นเล่มแล้วนะ แถมยังเล่าให้หลานฟังได้เป็นฉากๆด้วย ฟังแบบนี้แล้ว ท่านเริ่มอยากลองดื่มบ้างหรือยังคะ แต่ช้าก่อนค่ะ วิธีการดื่มเพื่อบำรุงสมองนั้น มีกฎเหล็กที่สำคัญมากอยู่ข้อหนึ่ง นั่นคือ ห้ามใส่น้ำตาล และห้ามใส่นมข้นหวานเด็ดขาดค่ะ วิธีชงที่ถูกต้องคือ ให้ตักผงโกโก้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มา หนึ่ง ช้อนชาพูนๆละลายในน้ำอุ่น หรือถ้าอยากให้อร่อยขึ้นให้ใช้นมธัญพืชอุ่นๆ เช่นนมถั่วเหลือง หรือนมอัลมอนด์แทนน้ำเปล่าค่ะ รสชาติมันจะขมและฟาดนิดๆ ซึ่งความขมนี่แหละค่ะ คือยาดี แต่ถ้าท่านรู้สึกว่ามันทานยากเกินไปในช่วงแรก อนุญาตให้เติมหญ้าหวาน หรือ สตีเวีย ลงไปได้นิดหน่อย เพื่อให้รสกลมกล่อมขึ้น และข้อควรระวังอีกอย่างคือ โกโก้มีคาเฟอีนอ่อนๆตามธรรมชาติ ดังนั้นอย่าดื่มใกล้เวลานอนมากเกินไปนะคะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือ ดื่มก่อนเข้านอนสักหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้สารอาหารได้เข้าไปทำงาน โดยไม่รบกวนการเริ่มต้นของการหลับ ลองเริ่มคืนนี้เลยไหมคะ เปลี่ยนความขมให้เป็นความจำที่คมชัด เพื่อที่เราจะได้เก็บเรื่องราวดีๆ ไว้เล่าให้ลูกหลานฟังไปได้อีกนานแสนนานค่ะ สูตรที่ ห้า ชาดอกคาโมไมล์ และดอกลาเวนเดอร์ เรามาถึงเครื่องดื่มสูตรสุดท้ายกันแล้วนะคะ สูตรนี้หมอขอมอบให้กับทุกท่านที่รู้สึกว่าในหัวมันวุ่นวายไม่หยุด เหมือนมีพายุหมุนอยู่ข้างในตลอดเวลา เคยไหมคะที่ล้มตัวลงนอนแล้ว แต่สมองยังคงคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่หยุด ทั้งเรื่องลูกหลาน เรื่องค่าใช้จ่าย หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆในอดีต ความเครียดและความกังวลเหล่านี้ ไม่ได้ทำร้ายแค่จิตใจนะคะ แต่มันกำลังทำร้ายสมองของท่านโดยตรง ในทางการแพทย์เราเรียกภาวะนี้ว่าพายุไฟฟ้าในสมอง ค่ะ เมื่อสมองถูกกระตุ้นให้ทำงานหนักเกินไป เซลล์ประสาทจะเกิดความร้อนและปล่อยสารพิษออกมา จนนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า ความเป็นพิษต่อระบบประสาท ซึ่งเป็นตัวเร่งให้สมองเสื่อมเร็วขึ้นอย่างน่าตกใจ แต่วิธีแก้ปัญหานี้ไม่ใช่การพึ่งยานอนหลับหรือยาคลายเครียดเสมอไปนะคะ ธรรมชาติได้มอบยาระงับประสาทที่อ่อนโยนที่สุดให้กับเราแล้ว นั่นคือดอกคาโมไมล์และดอกลาเวนเดอร์ค่ะ เมื่อสองสิ่งนี้ผสานพลังกัน มันจะเข้าไปทำงานที่สมองส่วนลึก โดยไปกระตุ้นตัวรับสัญญาณพิเศษที่เรียกว่ากาบา ให้ท่านนึกภาพง่ายๆว่ากาบานี้เปรียบเสมือนสวิตช์ปิดไฟของสมองค่ะ เมื่อสวิตช์นี้ถูกเปิด มันจะช่วยลดความเร็วของกระแสประสาทที่วิ่งพล่านให้สงบลง เหมือนเปลี่ยนจากพายุร้าย ให้กลายเป็นสายลมเอื่อยๆที่พัดเย็นสบาย ผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งมากค่ะ มีการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารเภสัชวิทยาแห่งอังกฤษ ระบุชัดเจนว่าผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีที่ดื่มชาสมุนไพร สูตรนี้เป็นประจำติดต่อกัน หกสิบ วัน มีความจำเพื่อใช้งาน หรือความจำระยะสั้น ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ไม่เพียงแต่จะจำได้ดีขึ้นนะคะ แต่พวกเขายังมีสมาธิและการตัดสินใจที่เฉียบคมขึ้นด้วย หมอนึกถึง คุณยายปราณี คนไข้ที่น่ารักของหมอ แกเป็นคนขี้กังวลมาก กลัวนั่นกลัวนี่ จนนอนไม่หลับ พอไม่ได้นอน ความจำก็แย่ลง แกเคยถึงขั้นลืมปิดแก๊สจนเกือบไฟไหม้บ้าน แต่หลังจากที่หมอให้แกดื่มชาคาโมไมล์ผสมลาเวนเดอร์ก่อนนอนทุกคืน อาการกระวนกระวายของแกก็หายไป แกบอกหมอว่า เหมือนมีคนมาปิดสวิตช์ความคิดในหัว แล้วพากล่อมให้นอนหลับฝันดี เดี๋ยวนี้ตื่นมาแกยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ขี้หลงขี้ลืมเหมือนก่อนแล้วค่ะ วิธีทำก็ง่าย เหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยค่ะ เพียงแค่ใช้ดอกคาโมไมล์อบแห้ง หนึ่ง ช้อนชาผสมกับดอกลาเวนเดอร์อบแห้ง อีกครึ่งช้อนชาใส่ลงในกาน้ำร้อน เติมน้ำเดือดลงไป แล้วปิดฝาทิ้งไว้สักห้านาที ให้กลิ่นหอมระเหยออกมาจนทั่วห้อง หมออยากให้ท่านลองจินตนาการถึงกลิ่นหอมละมุนของดอกไม้ทั้งสองชนิดนี้ ดูสิคะ แค่ได้กลิ่น ความเครียดที่แบกไว้ทั้งวันก็คงจะหายไปกว่าครึ่งแล้ว ให้รินใส่แก้ว แล้วค่อยๆจิบทีละนิด ดื่มด่ำกับความสงบก่อนเข้านอน นี่ไม่ใช่แค่การดื่มชานะคะ แต่มันคือพิธีกรรมเล็กๆ เพื่อบอกรักสมองของตัวเอง ให้รางวัลเขาได้พักผ่อนอย่างแท้จริง หลังจากที่ทำงานหนักเพื่อเรามาทั้งวัน เอาละค่ะ นี่คือ ห้า เครื่องดื่มมหัศจรรย์ที่หมอคัดสรรมาให้ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เรื่องราวของเรายังไม่จบแค่นี้ เพราะยังมี สาม สิ่งอันตรายที่ท่านต้องรู้และหลีกเลี่ยงให้ไกล ถ้าไม่อยากให้ความพยายามทั้งหมดสูญเปล่า หมอขอเตือนว่าข้อถัดไปนี้สำคัญมาก และอาจเป็นสิ่งที่ท่านทำอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว เราไปดูกันต่อเลยค่ะ สาม สิ่งต้องห้ามที่ทำลายสมอง เราเดินทางมาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดของวิดีโอนี้แล้วนะคะ ถ้าสิ่งที่หมอแนะนำไปก่อนหน้านี้คือการสร้างเกราะป้องกันสมอง สิ่งที่หมอกำลังจะพูดต่อไปนี้คือการหยุดยั้งไม่ให้ท่านถือค้อนมาทุบทำลายเกราะนั้นด้วยมือของท่านเอง หมอรู้ค่ะว่าการเปลี่ยนนิสัยการกินมันยาก โดยเฉพาะกับของที่เราคุ้นเคยมาทั้งชีวิต แต่เชื่อหมอเถอะค่ะว่า ถ้าท่านยังดื่ม สามสิ่งนี้ก่อนนอน ต่อให้ท่านกินยาวิเศษแค่ไหน สมองของท่านก็ไม่มีวันกลับมาดีเหมือนเดิมได้ เรามาดูกันทีละข้อนะคะ และหมอขอให้ท่านตั้งใจฟังให้ดี ข้อห้ามที่ หนึ่ง แอลกอฮอล์ทุกชนิด นี่คือความเข้าใจผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หมอเจอบ่อยมาก ในคนไข้วัยเกษียณ หลายท่านบอกหมอว่า หมอจ๊ะ ลุงขอกระดกเหล้าสักแก้ว หรือจิบไวน์สักหน่อยก่อนนอน ไม่งั้นมันไม่หลับ หรือบางท่านคิดว่ามันช่วยให้ผ่อนคลายเลือดลมสูบฉีด หมอขอพูดตรงๆด้วยความรักเลยนะคะว่า หยุดเถอะค่ะ การที่ท่านดื่มเหล้าแล้วรู้สึกวูบหลับไปนั้น ในทางการแพทย์เราไม่ได้เรียกว่าการนอนหลับนะคะ แต่เราเรียกว่าการสลบหรือการถูกวางยาสลบต่างหาก เมื่อแอลกอฮอล์เข้าสู่ร่างกาย มันจะไปปิดสวิตช์การทำงานของสมองทันที ท่านอาจจะรู้สึกว่าท่านหลับ แต่สมองของท่านไม่ได้พักผ่อนเลย และที่ร้ายแรงที่สุดคือ แอลกอฮอล์จะไปขัดขวางกระบวนการล้างสมอง ที่หมอเล่าให้ฟังตอนต้น ท่านจำรถเก็บขยะในสมองได้ไหมคะ แอลกอฮอล์เปรียบเสมือนการเอาโซ่ไปล่ามรถเก็บขยะคันนั้นไว้ ไม่ให้มันออกมาทำงาน ผลก็คือขยะพิษจะตกค้างอยู่ในสมองท่านทุกคืนคืน งานวิจัยยืนยันชัดเจนจนน่าตกใจว่า การดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนเป็นประจำ จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์สูงถึง ยี่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ และยังทำให้เนื้อสมองของท่านฝ่อลงเรื่อยๆ อย่าแลกความสุขชั่วครู่ กับความทรงจำที่หายไปตลอดกาลเลยนะคะ ข้อห้ามที่สอง เครื่องดื่มรสหวานและน้ำผลไม้กล่อง หมอเข้าใจค่ะว่าคนไทยเราติดหวาน บางทีตกดึกก็อยากหาอะไรสดชื่นๆดื่ม หรือบางท่านคิดว่าการดื่มน้ำผลไม้กล่อง หรือน้ำสมุนไพรหวานๆเป็นเรื่องดีต่อสุขภาพ แต่ความจริงคือน้ำตาลคือยาพิษสำหรับสมอง โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนค่ะ เมื่อท่านดื่มน้ำหวานเข้าไป ระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงขึ้นปรี๊ด ร่างกายจะต้องหลั่งอินซูลินออกมาจัดการ ซึ่งกระบวนการนี้จะไปก่อกวนการทำงานของสมองอย่างรุนแรง มันจะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง ในสมอง เปรียบเหมือนท่านกำลังจุดไฟเผาป่าในหัวตัวเองทีละน้อย และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ค้นพบว่าคนที่ชอบดื่มน้ำหวานตอนกลางคืน มีระดับของโปรตีนเทา ในน้ำหล่อเลี้ยงสมองสูงกว่าคนทั่วไปถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ้าโปรตีนเทานี้ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ มันคือตัวการร้ายที่คอยทำลายเซลล์ประสาทโดยตรง เป็นสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงของภาวะสมองเสื่อม ดังนั้นถ้าหิวน้ำตอนดึก น้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง คือเพื่อนแท้ที่ดีที่สุดของท่านค่ะ ข้อห้ามที่สาม ชาและกาแฟหลังบ่ายสองโมง ข้อนี้อาจจะขัดใจหลายท่านที่ชอบตั้งวงจิบชายามบ่าย หรือดื่มกาแฟแก้อาการง่วงหลังอาหารกลางวัน ท่านอาจจะเถียงหมอว่า โอ้ยหมอ ป้ากินกาแฟตอนเย็น หัวถึงหมอนก็หลับปุ๋ย ไม่เห็นเป็นไรเลย นี่คือคำลวงที่สมองหลอกท่านค่ะ คาเฟอีน เป็นสารที่ตกค้างอยู่ในร่างกายนานมาก นานถึง แปด ชั่วโมง หรือมากกว่านั้นในผู้สูงอายุ แม้ท่านจะรู้สึกว่าท่านหลับ แต่คาเฟอีนที่ยังวนเวียนอยู่ในเลือด จะคอยกระตุ้นสมองอยู่ตลอดเวลา ทำให้ท่านไม่สามารถเข้าสู่สภาวะหลับลึกได้ เมื่อไม่หลับลึก สมองก็ไม่ได้ล้างพิษ ตื่นมาท่านจะรู้สึกเพลีย ไม่สดชื่น และนานวันเข้า ความจำก็จะเริ่มถดถอย ดังนั้นหมอขอตั้งกฎเหล็กง่ายๆเลยนะคะ หลังบ่ายสองโมงเป็นต้นไป งดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ชา หรือแม้แต่ชาเขียว เพื่อให้สมองของท่าน ได้พักผ่อนจริงๆ ในคืนนี้ ท่านลองสำรวจตัวเองดูนะคะ ว่าวันนี้ท่านเผลอทำข้อห้ามข้อไหนไปบ้างหรือเปล่า การเปลี่ยนแปลงอาจจะยากในช่วงแรก แต่เพื่อสมองที่แจ่มใส เพื่อความทรงจำที่ล้ำค่า มันคุ้มค่าที่จะแลกไม่ใช่หรือคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ทิ้งนิสัยเก่าๆ แล้วหันมาดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีกันค่ะ ก่อนจากกัน หมอขอถามคำถามเดียวค่ะ คืนนี้ท่านจะเลือกดื่มสูตรไหน พิมพ์บอกหมอในคอมเมนต์เพื่อเป็นคำสัญญาใจให้ตัวเองหน่อยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ลองนึกถึงเพื่อนที่ท่านรัก แล้วส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูนะคะ การแบ่งปันของท่านอาจช่วยกู้คืนความทรงจำให้ใครสักคนได้ ขอให้คืนนี้หลับฝันดี และตื่นมาพร้อมสมองที่แจ่มใสนะคะ สวัสดีค่ะ